ความเห็นดวงดาวเขาทำไฮโดรโปนิกแล้วเขาเจ๊ง ไอ้ตรงเจ๊งเนี่ยคือประสบการณ์ไม่มีแล้วพอปลูกสองรอบสามรอบ เข้าเนื้อหมด การเข้าเนื้อก็คือขาดทุน ก็แล้วตั้งก็รกร้างไว้แล้วก็ยกให้ผมพอยกให้ผมผมบอกผมไม่ปลูกไฮโดรโปนิก เขาบอกเอาไปเถอะเพราะว่าไม่มีที่ จะขายก็เสียดายก็ผมก็ยกมาตั้งที่บ้าน ก็เอาดินใส่ เมื่อก่อนก็ผมปูไม้ ใช่ ปูไม้เข้าแล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่ถุงพลาสติกเป็นตอนๆอ่ะใส่เข้าไปแล้วก็น้ำมันรั่วข้างล่างก็ไม่เป็นไรเพราะเราคิดว่าเราลดแค่ข้างบน อ่าพอรั่วเอ๊ะเสียดายน้ำอ่ะ ซื้อถุงพลาสติกที่ไม่รั่วดีกว่าลองดู พอปูเอาใช้ไม้ปูเนี่ยมันต้องใช้ดินเยอะทีนี้ ก็ไปเห็นชุดไฮโดรโปนิกเขาใช้กระเบื้อง กระเบื้องลอน ลอนคู่อะนะ แล้วก็เอาที่ ร่องเล็กขึ้นของเขา เออถ้าผมใส่ดินได้ร่องร่องเล็กมันก็ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งผมเอาร่องใหญ่ขึ้นคือสี่นิ้ว สี่นิ้วลึกสองนิ้ว เอาดินใส่ให้พอได้สามนิ้วทีนี้ นะเอากระเบื้องลอนคู่ตั้งแล้วเอา ผ้ายางหรือถุงพลาสติกเนี่ยที่ไม่รั่วใส่ก็เลย แล้วก็ผมจะเอากาบมะพร้าวใส่ ดินหนึ่งส่วน แกลบสามส่วนจำไว้ดีครับดินหนึ่งส่วนแกลบสามส่วน คลุกเคล้ากับดิน ถ้าเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเนี่ยบางทีแกลบใหม่เนี่ย ให้รดน้ำตั้งไว้สักประมาณสิบห้าวันให้มันเป็นสีดำๆอันนี้คือพอเราไปปลูกเนี่ยมันจะโปร่งมากเลยโล่งมากเลย ปลูกแล้วมันจะไม่ขึ้นนะผัก เพราะแค่ดินกับแกลบมันไม่มีธาตุอาหารใดๆเลยอย่าใส่ขี้วัวก่อนที่ผมบอก ถ้าใส่ขี้วัวเนี่ย ถ้าเราหยอดเมล็ด เมล็ดถ้าไปลงไปตรงก้อนขี้วัวเนี่ยมันจะไม่งอก ถ้าเป็นขี้วัวใหม่ถ้า เมล็ดหรือเอ่อเราปลูกต้นผักที่เราเพาะแล้วเอาไปฝังลงตรงตรงก้อนขี้วัว รากมันจะเน่า เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกก่อนแล้วค่อย
หมายถึงว่าเพาะเพาะเม็ดอยู่ในถาดก่อนหรือเปล่า
เพาะในถาดเพาะในถาดก่อนมันจะเร็ว
แล้วก็ไป
เอาไปหยอดลงนะเอาไปหยอดลงเพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกด้วยเมล็ดมันมีโอกาสขาดหรือการขาดในบ้านเราเรียกว่าขาดคือมันตายอ่ะพอปลูกแล้วสมมติว่าสิบต้นมันตายสัก ห้าต้น เราต้องมาซ่อมใหม่การซ่อมใหม่เนี่ยถ้าตัวนั้นปลูกไปแล้ว หกเจ็ด วันเนี่ยมันไม่ทันกันแล้ว อันนี้เมื่อกี้ที่เราเพาะแล้วก็ใช้บล็อกกี้ฉีด ผักนี้มันจะงอก อัตราการ ไม่งอก รู้สึกจะมีอยู่ แค่หลุมเดียว นะแค่หลุมเดียวตัวนี้เป็นสลัด เป็นผักสลัดนี่แค่หลุมเดียวนะ ก็ทีนี้เราจะปลูกเนี่ย ก็ง่ายนิดเดียวก็ใช้ ช้อน นี่ใช้ช้อนใส่ ใช้ ผักที่เราเพาะเนี่ยอย่าให้แก่เกิน ตัวนี้จากจากการสังเกตนะ จะเริ่มแก่แล้ว พอรากเข้าไปถึงนี้แล้วพอเรามาลงเนี่ยรากมันจะขาดนิดนึงตัวนี้ก็หยุดการเจริญเติบโตนิดนึงให้ดีมันจะอ่อนกว่านี้ บางคนบอกว่ามันยังเล็กไปอย่างเนี้ย เนี่ยอย่างเนี้ยเฮ้ยเล็กไป คอยให้ใหญ่ก่อนถ้าคอยให้ใหญ่เนี่ย พอเรามาลงเนี่ยมันจะหยุดการเจริญเติบโตนิดนึงนะนิดนึงแล้วเราจะขาดทุน กระทบกระเทือนราก นี่ประมาณอายุประมาณ เจ็ดวัน ประมาณเจ็ดวันสลัดแต่ถ้าเป็นกวางตุ้งนี่ไปแล้วใหญ่แล้วมันไม่ยากเลยสำหรับการปลูกผักบางคนมามาดูผักที่แปลงเนี่ย เขาบอกว่าทำไมผมปลูกถึงสวยทำไมของเขาปลูกไม่สวยเมื่อก่อนตอนแรกๆที่ผมปลูกมันก็ไม่สวยนั่นแหละ เหมือนกับที่เขาปลูก แต่ตอนนี้เราปลูกได้สวยแล้วถ้าเราไม่เริ่มต้นก่อน มันก็ไม่สวยอยู่นั่นแหละถ้าเราคิดว่าเราปลูกเป็นคนมือร้อนปลูกไม่ขึ้นใช้สองอย่างเลยทั้งใช้ ปุ๋ยผงโรย ใช้น้ำหมักรด พอได้สักสิบวันเนี่ย ในดินตรงนี้จะดีละทีนี้ก็ใช้น้ำพ่อน้ำแม่เนี่ยแหละฉีด เพราะตัวนี้มันเป็นแค่ผักใบ นะเป็นแค่ผักใบถ้าเป็นผัก ลูกอ่ะเราก็ใช้อีกสูตรหนึ่งร่องตรงนี้วันก่อนปลูกขาวผักกาดขาวญี่ปุ่นไป พอถอนผักกาดขาวญี่ปุ่น
ใช่ไหม
อ่ะ
ตัดไปแล้วแล้ว
ปลูก ตัดไปแล้วเออตัดไปได้สามวันนะสามวันนี้หมดละลงเลยปกติแล้วลงเลยแต่คอยกันอยู่ พอถอนปุ๊บลงเลยแต่ว่าเราเปลี่ยนชนิดผัก นี่รอบนี้เป็นสลัดสีม่วงพอถอนตัวนี้ไปก็น่าจะเป็นลงกวางตุ้ง
ทำไมต้องเปลี่ยน
เอ่อไม่อยากให้มันซ้ำที่ซ้ำต้นนะคิดเอาเองแต่ถ้า ใช้ปลูกซ้ำๆก็ไม่มีปัญหาบางทีมันอาจจะมีเชื้อราเฉพาะผัก เอ่อถ้าความชื้นสูงอย่างฝนตกแต่ว่าตัวนี้ฝนตกมันไม่โดนฝนแต่มันจะมี ราขาวอาจจะติดมานะแต่เปลี่ยนชนิดผักมันก็ไม่มี พอปลูกไปได้สามครั้งแปลงนี้นะพอสามครั้งเราก็เอาดินนี้ออก เอาออกไปตั้งข้างล่างแล้วเอาแกลบมาอีกสามส่วนดินนี้หนึ่งส่วน แกลบมาอีกสามส่วนคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเอาใส่กลับใหม่ แล้วเราปลูกอีกได้ถึงสามถึงสี่ครั้งพอได้อย่างเราก็กลับอย่างนี้ดินนี้ผมสามารถใช้ได้ตลอดชีวิต ไม่ว่ากี่ปีแล้วนะดินนี้จะใช้ใช้ได้ตลอดแค่แค่ เอ่อเพิ่มเพิ่มแกลบ
เพิ่มแกลบกับอะไรแกลบดำกับอะไร
เพิ่มแกลบ แกลบดำก็ได้แกลบดิบก็ได้นะ ทั้งแกลบดำและแกลบดิบ เนี่ยที่ผมบอกว่าผมตั้งชื่อว่าไฮโดรโปรนึงมันง่าย ถามว่าทำไมผมปลูกสี่แถวให้เยอะกว่านี้ได้ไหมได้ ก็ตรงนี้มันจะเป็นร่องกระเบื้องอ่ะ นี่ นี่มันเป็นร่องกระเบื้องเนี้ยร่องนี้อันนี้ร่องลึก อันนี้ร่องร่องโค้งเลยตรงนี้มันตื้นนะ แต่ตรงนี้มันลึกอ่ะตรงนี้มันลึกนะถ้าผมจะ
ปลูกแถวในตามแถว
อ่าตามตามแถวร่องกระเบื้องนี้ อันนี้ลึกลึกประมาณสี่นิ้ว ดินนี้นะแต่ที่ตรงนี้มันแค่นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งตรงเนี้ย เลยเอาแค่สี่แถวนี้แต่ไว้ระหว่างห่างอย่างนี้ห่างหน่อย เพราะว่าตรงนี้ผมไว้ใส่ปุ๋ยเยอะๆปุ๋ยหมักของเราใส่เยอะๆนะปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยผงด้วย เดี๋ยวใจรากมันก็ไปถึงเรารดน้ำหมักตรงนี้พอรดน้ำหมักตรงนี้รากนี้มันกระจายมานี่รากนี้กระจายมานี่แล้วรากมาเจอปุ๋ยตรงนี้ทีนี้อ้วนเลย ถามว่าทำไมเห็นของคนอื่นเขาปลูกแล้วไม่อ้วนทำไมผมปลูกก็ให้ลองใช้สองปุ๋ยคือน้ำหมักแล้วใช้น้ำพ่อน้ำแม่ฉีดพ่นทางใบ สามวันครั้งสามวันครั้งสามวันครั้งเลย แปลงผักนี้มันจะลาดเอียงลาดเอียงมาประมาณสามนิ้ว มันจะลาดเอียงอย่างนี้ น้ำเวลารดน้ำมันจะมาไหลนี่ออกเนี่ยเพราะตรงนี้เจาะรู
มันก็จะเป็นร่องน้ำไหลออกเลย
ร่องน้ำไหล แต่ถ้าอย่างตัวนั้น ผมใช้กระเบื้องลอนเล็ก อันนั้นเหมาะสำหรับสลัดเลยมันมันกระเบื้องลอนเล็กเนี่ยมันปลูกได้ ห้าแถว นะตัวนั้นห้าแถวแต่ตัวนี้สี่เอาตัวนั้นหกหกแถว นะตัวนี้ห้าแถวแต่ตัวนั้นถ้าปลูกเป็นกวางตุ้งเนี่ยมันก็นั่นแหละที่เห็นมันจะยาวเกินมันไม่โตมันจะยาวแต่มันไม่โต นะแต่
มันไม่อ้วนแต่ยาว
มันมันไม่อ้วนแต่ถ้าปลูกสลัดนั้นได้ แต่ตัวนี้ผมเอาสลัดมาลงไอ้ร่องกระเบื้องนี้ผมต้องการกอใหญ่ กอใหญ่เพราะว่าเวลาเขามาซื้อก็ต้องการ
ก้านอวบก้านอ้วน
อ้วนอ้วนและกอใหญ่เพราะเวลาคนซื้อก็ต้องการกอใหญ่
ใบก็ไม่เป็นไร
ใช่ เออเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยให้ดูนี่ร่องกระเบื้องตัวนี้แค่ประมาณนิ้วเดียวเองเนี่ยเนี่ย เนี่ยประมาณแค่นี้ร่องกระเบื้องดินที่ดินมีอยู่ ไม่ต้องให้เยอะนะดิน สี่นิ้วสี่นิ้วในร่องกระเบื้องนี้ในในร่องตรงนี้ ถ้าปูตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย เราจะใช้ดินน้อยมาก แล้วเราปลูกสี่แถวผักกาดทุกชนิดไม่ต้องการดินเยอะ ต้องการดินแค่ประมาณสี่นิ้วสามนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วนี่อยู่แล้ว นะเอ่อถ้าเราปลูกใน พื้นในร่องดินอย่างเนี้ย ถ้าเรารดน้ำสองฝักบัว ไม่พอ เพราะน้ำมันซึมลงใต้ดิน แต่ตัวนี้พอไปเจอถุงพลาสติกพอมันหยดมาตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่หยดไม่มีปัญหาถ้ามันหยดเนี่ยเราก็เอาถังมารองไว้ เอาน้ำกลับ เอาน้ำกลับได้ เหมาะสำหรับ คนแก่อย่างเราเนี่ย ไม่ปวดหลังนี่ยืนหลังตรง แล้วเวลาดูแลหญ้าก็ดีนะ ปกติใช้ช้อนนะแต่นี่เราใช้มือก่อน เอาปุ๋ยเติมข้างๆเลย อ่าเนี่ย มันจะมีร่องเลยทีนี้มันจะมีร่อง ร่องเราสูงอย่างนี้ พอเราเอาปุ๋ยโรยตรงนี้ พอรดน้ำปุ๊บตัวนี้มันก็จะกลบลงมาหามันกลบปุ๋ยของมันเอง อ่ามันจะปลุกกลบปุ๋ยของมันเองเดี๋ยวใจพอรดน้ำไปมันก็เสมอหมดเลย อ่า นี่ อันเนี้ยทีนี้ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแต่ใส่เยอะๆหน่อยตรงนี้เป็นปุ๋ยหมักนะเพราะว่าปุ๋ยถ้าเคมีโดนต้นนี่จะตายถ้าปุ๋ยหมักหรือตัว ปุ๋ยผงเนี่ยจะใส่เข้าไปเลย อ่าง่ายๆคือน้ำหมักขี้วัวนะ ใช้น้ำหมักขี้วัว น้ำหมักปลาเอามาผสมแล้วรด ช่วงที่ผักเล็กๆเนี่ยถ้ารดทุกวันดี พอผักได้สิบห้าวันหยุด ทีนี้ก็ใช้ฮอร์โมนฉีด มันกำลังจะเจริญเติบโตและต้องให้ปุ๋ยทางใบเพราะปุ๋ยในนี้อยู่แล้ว เรารดน้ำหมักได้ตอนผักเล็ก พอรากผักยังมาไม่ถึงตรงนี้มาไม่ถึงตรงนี้ พอผักนี้ใหญ่รากมาเนี่ยมันจะกินปุ๋ยเนี่ยแล้ว ทีนี้เราใช้น้ำหมัก พ่นทางใบ น้ำพ่อน้ำแม่เนี่ยพ่นทางใบ
สิบห้าวันนี้ใช้ น้ำรดกับปุ๋ย
อ่าสิบห้าวันใช้น้ำรดกับปุ๋ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยในหลังจากสิบห้าวันนี้รากเข้ามาตรงกลางแล้วจะขาวหมดเลยตรงนี้ ขี้วัวขี้ไก่แต่ถ้าให้สุดยอด ขี้หมู แต่ว่าขี้หมูที่นี่ใช้ไม่ได้ เพราะคนอิสลามมาเยอะ <laughs> ขี้หมูใช้ไม่ได้ หมักใส่ไว้ในนี้เลย
ปุ๋ยปุ๋ยผสมน้ำหมักจุลินทรีย์
อ่า
อันนี้คือมันหมักจนใสแล้วใช่ไหมเนี่ยกี่วัน
อ่าอันนี้หมักเรื่อยหมักยาวเลย
อ๋อ
พอปีหนึ่งผมก็เปิดกลวยนี้ออกปุ๊บมันแห้งแล้วผมก็ไป ตักออกมาตัวนี้ ให้มันรู้ไปสิว่าไม่อ้วน ที่ดีนะที่ชอบที่สุดปุ๋ยนี้คือถูก นะชอบมากราคาถูก แล้วคุณภาพคับแก้ว เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของดินเยอะๆอย่างบางยี่ห้อไม่ใช่ว่านะแต่ว่าที่ผมเอามาใช้แล้วเมื่อก่อนทดลองหลายอย่าง พอมาแล้วก็เอ๊ะทำไมมันไม่โตแต่ถ้า ทุกคนอยากให้ผักนี้โตเร็วก็เอาปุ๋ยนี้ นะหนึ่งกระสอบเนี้ยเป็นปุ๋ยผงนะ น้ำถังสองร้อยลิตรเอาปุ๋ยนี้เทลงไปในถังเลย ประมาณสามวันก็เอาน้ำนั้นมารด มันจะมีฟองอยู่ข้างหน้าก่อนตักฟองนั้นออก ตักฟองนั้นออกแล้วก็เอาน้ำนั้นมารด รับรองครับเขียวปีเลย อย่างอย่างผักนี้เขาเรียกว่าผักป่วยเล้ง ป่วยเล้งนี่อร่อยมากมันจะมันนะผักนี้เป็นผักที่มันเหมือนกับ ถ้าคนกินน้ำมันมะพร้าวตอนเย็นเช้าๆนะก็จะรู้เลยว่าผักป่วยเล้งเนี่ย ราคาแพงมากเนี่ยผักป่วยเล้ง อย่างเนี้ย เด็ดเคี้ยว มันจะมันเลยนะ เดี๋ยวเราก็นี่ป่วยเล้งได้แล้วเดี๋ยวให้ดูกวางตุ้ง กวางตุ้งเอ่อออร์แกนิกของเราเนี่ยจะต้นมันจะใหญ่แค่ไหน นี่หนึ่งเดือน อ๋อ อืมอืม อ่า ไม่มีเสียงนะ อ๋อ อ่าเนี้ยให้ดูว่า มันก็ฟุตกว่า นี่หนึ่งเดือน นะนี่หนึ่งเดือน อ่านี่ ก็ประมาณสามต้นอ่าห้าต้นกิโล ตัวนี้ห้าต้นกิโลนะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาตรงนี้ มาด้านนี้ อ่าทีนี้ เราอยากกินสลัด เอ่อเราก็ปลูกสลัดไว้ครึ่งหนึ่งแค่นี้ เราก็ทำน้ำสลัดเราก็อยากกินสลัดเราก็ตัด อืม อ่านี่ อยากกินสลัด อืม พอฉีดน้ำแล้วนี่สลัด เราอยากกินผักแพงนี่ผักแพง เราอยากกินผักแพง ดูนี่ เรียกกาบขาว ตัวนี้อร่อยมากดังเลย นี่ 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 อืม ตัวนี้ราคาแพงกิโลละร้อยสี่สิบ ตัวนี้กิโลละแปดสิบ ปุ๋ยเล้ง ร้อยสี่สิบ เอ่อกวางตุ้งนี้กิโลละสี่สิบ อันนี้สี่สิบนะไม่ไม่มีร้อยสี่สิบ อันนี้คือเราคิดเป็นตัวเลขแต่ทุกอย่างเราก็ปลูกไว้กิน ไว้เพื่อกินอย่างเดียวบริโภคในครัว ตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดครับ เอ่อแตงกวากิโลหนึ่งตั้งสี่สิบบาท ไม่เคยมีแต่เดี๋ยวนี้ แตงกวาจากโลสามสี่บาทมันสี่สิบ ผักกาดเดี๋ยวนี้มันโลห้าหกสิบแล้วคะน้าเนี่ยตอนปีใหม่เนี่ยกิโลละร้อย ขึ้นช่าย สองร้อยห้าสิบ ทุกอย่างเราต้องปลูกเองแต่วิธีการปลูกเราจะมีหลากหลายปลูก